สวัสดีครับ โค้ชกวางทีม 43O ครับ ตอนนี้ทีม 43O อยู่ที่ พัทยาครับ โรงแรมแอมบาสเดอร์ครับ รอบนี้เรามาสัมมนา ไลก้าพัทยาครับกำลังจะมาร่วมถ่ายรูปกันครับ วันนี้เรามาแต่เช้าเลยครับ เดินมาแล้ว โอ้มาเยอะครับทีม 43O รอบนี้ครับ ร่วมถ่ายรูปครับ ทีม 43O ครับ บุคลิกดีมีความรู้มุ่งสู่ MDRT ครับ
สร้างหลักประกันอันมั่นคงให้สังคมทุกแห่ง นี่คือแรงบันดาลใจให้เราสู้ พวกเราชาว
แฟนพันธุ์แท้ครับ FC แฟนพันธุ์แท้ไลก้าครับ ปีนี้ปีที่16
รอบที่ 16 แล้ว
รอบที่16รอบที่15เพราะ2 ปีที่แล้วครับ
ไปไหนไปกันรถเคียงคู่ สร้างสังคมให้น่าอยู่ด้วย AIA
ก่อนเข้างานวิชาการครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
โค้ชพิดาครับเมื่อวานนี้ได้ยินข่าวว่าไม่วางไมค์เลยใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะเพราะว่า
ทำไมครับ
ต้องซ้อมค่ะต้องซ้อมเพลงไว้ค่ะโกโก้บอกว่าจะซื้อบันไดให้
โอ้
<laughs> เลยวางไม้ไม่ได้
เลยวางไมค์ไม่ได้
ค่ะใช่เพราะว่ารถตู้บอกว่าไอ้ปีหน้าจะเหมาไปเชียงใหม่จองล่วงหน้า1 ปี
เขา
ค่อยตอบว่า
บอกว่า
ไม่รับ
ไม่รับ <laughs> เป็นเพราะสาเหตุไม่วางไมค์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใหญ่ แต่ละใจประสานกันพร้อมฟันฝ่า งานของเราแต่ละขั้นนั้นมีคุณค่า เพราะไลกาหล่อหลอมเราให้เข้มแข็ง ฝึกให้เราเป็นตัวแทนแสนสามารถ ฝึกให้เราเป็นเจ้าตลาดฉกาจแกร่ง สร้างหลักประกันอันมั่นคงให้สังคมทุกแห่ง นี่คือแรง
ยังจะเป็นแบบอย่างของคนรุ่นหลังด้วยนะครับ
เราเดินหน้า ฝ่าฟันกันมาเพียงใดคอยคิด
ชิกชาวไลก้า ภาคกลาง ภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคอีสานทุกท่าน สวัสดียามเช้าค่ะ
สวัสดี ตน อยู่ในศีลธรรม ประเพณีอันดีงาม ทั้งธำรงไว้ซึ่งเกียรติ ศักดิ์ศรี และคุณธรรม แห่งอาชีวปฏิญาณ
เงินอาจจะไม่ใช่สิ่งสำคัญแต่เรื่องสำคัญทุกเรื่องในชีวิตล้วนใช้ อยู่ที่ AIA อยากมีความมั่นคงต้องขายจำนวนรายอยากมีความมั่งคั่งต้องขายเบี้ยรายใหญ่ทำทั้งสองทางดีหรือไม่
กวางจะพาไปดูบูธต่างๆครับของทางบริษัท AIA ว่าจะมีกิจกรรมจัดบูธอะไรบ้างครับ ตามโค้ชกวางมาเลยครับ อันนี้เสื้อ อันนี้ตัวละกี่บาทครับเนี่ยตัวละ100อ๋อ เสื้อตัวละ100ครับ กระเป๋าแบบนี้60 บาทครับ ใส่ กรมธรรม์ก็ได้นี่กี่บาทครับ อันนี้300ครับ อันนี้300สวยหลายตัวครับ เดี๋ยวพาไปดูบูธอื่นก่อนครับ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับขายหนังสือตอบข้อโต้แย้งครับ ตอบข้อโต้แย้ง เคสไม่รับการบริหารหน่วย ไปดูบูธอื่นก่อนครับ อันนี้บูธของ AAI ไซครับสำหรับพี่น้องที่ขายไอไซเรียบร้อยแล้วก็สามารถลงทะเบียนได้เลยครับ ได้รับ แล้วก็ลุ้นเสื้อด้วยใช่ไหมครับใช่ครับกับ AA i ไซครับ อ่ะไปต่อครับ ว่าจะ มีบูธอะไรบ้างครับ อันนี้เกี่ยวกับบูธอะไรครับ อ๋อ iService iCare ครับ
เพียงใดคอยคิดดู จับมือไปไหนไปกันเราจะเคียงคู่ สร้างสังคมให้น่าอยู่กับ AIA แต่ละมือคือพลังสร้างความยิ่งใหญ่ แต่ละใจประสานกันพร้อมฟันฝ่า งานของเราแต่ละขั้นนั้นมีคุณค่า เพราะไลกาหล่อหลอมเราให้เข้มแข็ง ฝึกให้เราเป็นตัวแทนแสนสามารถ ฝึกให้เราเป็นเจ้าตลาดฉกาจแกร่ง สร้างหลักประกันอันมั่นคงให้สังคมทุกแห่ง